คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ทุนจมอยู่ อย่าเลื่อนผ่านเด็ดขาดนะคะ โอปอสามารถทำเงินได้ สี่หมื่น บาทแล้วค่ะทุกคนค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอเลยค่ะโหลดฟรีนะคะ ใช้ฟรีแล้วมีเงินคืนค่ะ นี่ค่ะ คุณสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ เบี้ยประกันรถยนต์นะคะ นอกจากนั้นสายช็อปค่ะสายช็อป นี่ค่ะ คุณเห็นไหม Lazada Shopee Nike Adidas King Power Top Supermarket Big C Agoda เยอะแยะมากมายเลยค่ะเงินคืนได้ยังไงใช่ไหมคะ ทุกการใช้จ่ายคุณมาซื้อในแอปนี้ค่ะคุณขา รายได้มันจะเปลี่ยนเป็นเงินคืนแบบนี้นะคะ คุณเห็นไหม นี่ค่ะนี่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 คือรายได้วันนี้นะคะ ต่อวันนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม Shopee Agoda Lazada Shopee Big C คุณเห็นไหมคะ นี่คือรายได้ขึ้นมาเป็นต่อวันเลยนะคะ คุณไปโหลดแอปฟรีนะคะ แล้วคุณเปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นเงินคืนในแอปนี้นะคะ แล้วก็ถอนเงินในแอปนี้ค่ะ คุณขาทักเข้ามาเลยค่ะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ เดี๋ยวปอส่งวิธีไปบอกนะคะ